เลอะช็อกโกแลตหรือเลอะปลาตอนนี้ดีกว่า
แม่ก็ว่าปลาร้า
หนึ่ง
สอง สาม
สวัสดีครับผมสวัสดีมากมายนายจ๋าครับกลับมาพบกัน มาพบกับเราอีกแล้วนะครับกับรายการ
Amante เล่นเกม
จ้า Amante เล่นเกมนะครับก็เป็นเกมสนุกๆที่สามารถเล่นได้ตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับ แล้วเกมที่เราจะเล่นวันนี้คือเกมอะไรจ๊ะ
แซนด์วิชจิ๋วพิฆาตค่ะ
แซนด์วิชจิ๋วพิฆาตนะครับก็ไม่มีอะไรมากเราจะมี แซนด์วิช ชิ้นเล็ก โดยจะมีชิ้นที่เป็นชิ้นดีกับชิ้นอีนะครับชิ้นดีก็คือจะเป็นแยมปกติทั่วไปชิ้นอีเราก็จะมี วาซาบิกับ น้ำปลาร้าอยู่ในนั้นนะครับ ถ้าใครกินชิ้นอีมากที่สุด จบเกมจะต้องโดนทำโทษด้วยการทาแป้งแล้วก็ปิดคลิปนะครับ โอเคเมื่อเข้าใจกติกาแล้วก็ไปเริ่มทำแซนด์วิชกันเลย อ๋อเมื่อกี้ลืมบอกไปว่า เมื่อเราทำแซนด์วิชเสร็จแล้วเราจะใช้ การ์ดของพี่โอฮาน่า เป็นการจับใหญ่จับเล็กนะครับในหนึ่งเกมเราจะจับ3ใบใครได้มากสุดกับน้อยสุด จะต้องเป็นคนกินแซนด์วิชนะครับ คนกลางเท่านั้นที่รอด หัวท้ายตายก่อน เราไม่แบ่งให้มันเป็น
ก็ทาแล้วก็แบ่งไง
อ๋อ ขอโทษครับ
เอาเปิดทา
โอเคครับเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่เราทำแซนด์วิชเสร็จแล้วเลยแล้วกัน โอเคครับก็แซนด์วิชจิ๋วฝีมือของ เรา3คน เรียบร้อย มีอี9ชิ้น ดี9ชิ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะโดนอี เยอะที่สุด โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการแข่งขันกันเลยโดยการ
ไม่ได้มันใหญ่เกิน
สลับการ์ดก่อน การ์ดมันใหญ่ครับเป็นการ์ดของพี่โอฮาน่าครับ จริงๆเขาเอาไว้เล่นเกม เกมการ์ดโอฮาน่าแต่พวกเราเอามาเล่นแบบนี้นะครับเพราะว่าเรามีแค่3คน มาเลือก ที่นี่
เออเยอะ ไม่
โชว์เลย9ครับ
หก
พี่มี่
ได้สอง
แม่รอด พี่มี่เลือกอันนั้นครับ อย่าไปเลอะไอ้นี่แซนด์วิชมาเลยเนี่ย
นี่ระวังเจอนะ ดมก่อนถ้าดมใช่นะ
ไม่มีการคืนนะไม่มีการคืนนะ กินเลยครับ
เอ้าหยิบสิ
กินพร้อมกันดิ
อืม
เล็กหน่อย กินเลยนะครับ
หนึ่ง
สอง
สองสาม อืม
แหละ ปลาร้า ใช่เหรอวะ ปลาร้า
ใช่ชิ้นนั้นใช่ไม่จ้องไว้
ปลาน้ำเหรอ พี่มีรอดเหรอ
รอด
โอเคครับผมโดนไปแล้วนะหนึ่ง ผมโดนไปแล้วนะหนึ่งชิ้น ช่วยจำด้วยนะ <coughs> ไปดูยกที่สองกันเลย มาครับรอบสอง อ่ะจับ แม่เรียกไปล่างก่อนเลย อ้าวพี่มี่ อุ้ยนี่แสดงว่าใหญ่ หนึ่งสองสาม หกสองห้า
มีหลอด
พี่นัทอีกแล้ววะ
เอาเลือกเลย
หนึ่ง สอง อะไรอะไรมันคืออะไร
ไป
โอ๊ย โอ๊ย
เดี๋ยวก่อน
โอ๊ยทำมีเยอะด้วย
เคี้ยวก่อนดิคุณแม่ไม่เคี้ยวเลยอ่ะ
รู้สึกเลย
รู้ได้ไงว่าไม่เคี้ยวเต็มปากเลยเนี่ย
แล้วอันนี้นักวิจัยชิ้นดีเนี่ย
อ้าว
กลิ่นไอ้นั่นขึ้นเลยอะอะไรนะ
มา
วาซาบิ
โอ้ย
อ้าวมา
น้ำตาไหล
<laughs> รอบสองรัดดาวันโดน <coughs> รอบสองรัดดาวันคนโดนครับอ่ะที่มีสลับ เอาให้บนไปล่างให้ล่างไปบนนะ มาครับแม่จับ
มาดิ
<laughs>
เอาพี่นัทจับสิ
เอาไปบนเลย
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม นี่มึงเอ็ด <laughs> แม่งได้ตัวใหญ่สุดเลยกูโดนอีกแล้วว่ะ
เดิน
กับหนูเหรอ
พี่มีรอด
ไม่รอด
นี่นะครับ โอเค มาคุณแม่
โอ้ยมันขึ้นจมูกเมื่อกี้อะ
รัตวันยังขึ้นจมูกอยู่เลยครับ ออกไปแล้วนะสองชิ้น ใช่ไหม
ใช่มันมีกี่ชิ้น
9 ชิ้นเนี่ย
โอเคฮะ
9 ชิ้นเนี่ย
เยอะจัง คือแบบขืนไม่ได้นะ
ว่าทำไมดมแล้วไม่ได้กลิ่นอะไรเลยได้ดมได้กลิ่นอันนี้ได้แต่กลิ่น
มาหนึ่งชนหน่อย เป็นหนึ่งสอง
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
อร่อย
เบื่อ ผู้ชมปลาร้าอีกแล้ว
อร่อยเลย
น่าจะเป็น
โดนปลาร้าไปสองรอบเนี่ย โอเครอบสามนัทวิทย์โดนนะครับสามชิ้นแล้วนะมารอบที่สี่ เดี๋ยวเอาไปนี้
เอาไปนี้ดีกว่ามันฟิวเลย
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เอก
เจ็ดเลยเอ๊ะบีบีโดนแล้วรอบนี้พี่นัทรอดรอบนี้ไม่ใช่หรอ
ฮะ
พี่นัทต่ำสุด
แม่รอด
แม่ให้ดูหน่อยนู่นนี่ แม่อันนี้ทุกทีเลย
นู่น
นัทวิทย์โดนทุกรอบเลยว่ะ
เอาอะไรดี
มาพี่มี่เลือกครับ
เลือกก่อนเลย
มันเยอะไงมันเกือบมันจะโดน
เอาไหนดีเอานี้ดีกว่า เออไม่น่าไว้วางใจละ
ดมแล้วครับหยิบแล้วห้ามวาง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
กัดที่ครับ
กลับแล้ว
กินทั้งคำดิ เฮ้ยพี่นัทไม่เจอว่ะ
รอด
ใช่ป่ะ
รอด
โอเคครับรอบนี้รอด รอบที่เท่าไหร่วะ
สี่
สี่ มาดูรอบต่อไปใครจะโดน กูโดนทาแป้งอะไรวะ
เลขเก้ามันอยู่ตรงไหนวะ
ทำไมชอบเลขอยากได้เลขเก้า
ขอเลขเก้า
จับครับ จับครับอันนี้แหละ
หนึ่งสองสาม โอ้ยไม่โดนละ
274
แม่กับมี่
เฮ้ยนักวิทย์รอดไปรอบนี้ เด็ดจ้า
แล้วตอนเนี้ย
กลัวมากกลัววาซาบิมากเลยกลัววาซาบิมากเลยแม่งขึ้น
เหลือชิ้นนี้อยู่สี่ชิ้นแล้วตอนเนี้ย
มันขึ้นหัวมากเลยวาซาบิอะ เอาบลูเบอร์รี่
เลอะช็อกโกแลตหรือเลอะปลาตอนนี้ดีกว่า
แม่ก็ว่าปลาร้า
หนึ่ง
สอง สาม
วาซาบิ วาซาบิ
บอก ตัววาซาบิ
ใช่ไหม
วาซาบิ เนี่ย มันไม่เป็นไร
เรียบร้อยครับพี่มี่โดนหนึ่งชิ้น เฮ้ยพี่มี่ทำไมพี่มี่กินได้
ไม่ชอบกินวาซาบิ
อ้าวสังงั้นอีกโอ้โห
ไปตอนนี้หนูอิ่มแล้ว
ขอน้ำหน่อย
ไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้ว
หวานคอมาก
มาครับรอบที่หก เอาไปดีกว่า
นี่แล้วกัน
หนึ่ง สอง สี่หกแจ็ค
มี รอด
แม่กับ
มีรอด
พี่นัท
มันเด็กมันรอดเก่งจังวะ
ต้องขนาดอาทิตย์นู้นนะนู่นนะนู่นนะ
หนึ่ง สอง
ชิ้นนี้กี่ชิ้นอ่ะ
แม่ดู
โดนอะไรอ่ะวาบิหรือปลาร้า
นักบินรอด
เขาบอกดิ
วาซาบิมันไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าปลาร้า แม่ไม่ชอบกินวาซาบิเหรอ น้ำอยู่นี่
เนี่ยน้ำนะเนี่ย เออ เดี๋ยว
เหลือปลาร้ากี่ชิ้นนะ
สรุปคะแนนก่อน ตอนนี้นัชวิทย์โดนชิ้นอีไป2ชิ้นนะครับ พี่มี่โดนชิ้นอีไป1ชิ้น
หนึ่ง
รัตวันโดนชิ้นอีไป2ชิ้นนะครับ เหลือชิ้นอีอีก4ชิ้นนะฮะดูซิว่าใครจะโดน
ตอนนี้เหลือชิ้นดีอยู่สองชิ้น
ใช่ไหม
ใช่เหลือชิ้นดีสอง
เพราะงั้นที่ อีเหลือเยอะกว่าสิ
ใช่
เอา สาวเลือกก่อนเลยจ้ะ
อันนี้อันนี้
แล้วแต่
ดูแม่เลย
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สามแจ็คคิง
นี่โดนกับใคร นี่โดนกับแม่
นี่โดนกับแม่
โอ้ยเดี๋ยวเหรอ
ป้าแจ็คอยู่ตรงกลางจ้ะ โดนอีแน่เผื่อโดนคู่เนี่ย <laughs> เอาครับพี่มี่ครับ
เออ
คนมันจะรอดมันก็รอดอ่ะ
อันนี้เหรอน่ากลัว
หนึ่ง
สอง
นับสามแล้วข้ามหมดแล้วนะหนึ่งสองสาม
ซึ่งชิ้นนะ
รัตวันโดนอีกแล้ว ใช่ไหม อะไรเอ่ย รัตวันไม่ถูกกับวาซาบิ ไหนดูดิ โอเคครับรอบนี้ก็รัตวันโดนไปอีกหนึ่งชิ้นฮะเป็นรัตวัน3ชิ้นแล้วนะชิ้นอี โอ้โห มา เราจะรอดต้องรอดจากอันนี้ก่อน
เอาชิ้นใต้
พี่มี่เปิดดูอ่ะ
ไม่เอาชิ้นใต้ มุดหาเฉยๆงั้นสลับใหม่ก็ได้ถ้าหาว่ามีโกง
เอาเร็วเร็วเร็ว
หนึ่งสองสาม เอาผิดด้านว่าไม่โดน
แม่3 4 2 3 2 4พี่นัท
มีเอาใคร
เอาแม่รอด
พี่นัทกับมี
อิ่มแล้วนะ ชิ้นไหนดีเนาะ ชิ้นนี้ดีกว่า
เหลือชิ้นบนให้แม่
รอบหน้าแม่ก็ไม่โดนค่ะ
ใช่เปล่า
หนึ่งสอง
ชิ้นดีอยู่นี่
ใช่ไหม
ชิ้นดีอยู่นี่
ชิ้นดีใช่ไหม
นี่ ไม่ใช่
แสดงว่าชิ้นนี้ก็ปลาร้า แต่มันไม่ค่อยรู้สึกปลาร้าแล้วอ่ะก็สรุปว่าชิ้นนี้เป็นชิ้นปลาร้าครับเพราะมัน เจือจางไปแล้วอ่ะ สรุปว่า นัทวิทย์3ชิ้นแล้วพี่มี่กี่ชิ้น2 ชิ้น1ชิ้น
หนึ่ง
โอ้ยถ้าโดนต่อไปถ้าหนูกับพี่นัทโดนนะก็คนละสองชิ้นนะจะคนละสี่ชิ้นแล้วมันก็เสมอกันนะดิ
ก็ทาย2คนไง
โอเค
โอ้เดี๋ยวหาให้ มา
ถ้าเราดวงสมพงษ์จริงเราจะต้องโดนกัน2คน
ใช้คำว่าโดน
หนึ่ง
สอง
สองสาม
จริง
มีรอด
มีรอดที่ไหนมีรอดกับแม่
เอ้าไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้
พี่นัทหน้า
อ๋อนี่มองผิด
เอาโปรจีนเลือกเอา อะไร
ปลาร้าจริง ปลาร้าแบบกลิ่นแรงเลยอ่ะ
พี่มี่
วาซาบิ
วาซาบิก็เพราะว่ามันเหลือชิ้นอีอยู่2ชิ้นนะคือยังไงมันต้องโดนอยู่แล้วครับ
ไหนวะอ๋อไม่เห็น
โอเคก็สรุปคะแนน รัตวันโดนไปทั้งหมด4ชิ้นนะครับ
หนึ่ง
พี่มี่โดนไป1ชิ้นไป2ชิ้นชิ้นเมื่อกี้ชิ้นหนึ่ง
อ๋อ
2ชิ้น
ทำไมเหมือนไม่โดนเลย
ณัฐวิทย์โดนไป3ชิ้นนะครับก็สรุปว่า เกมวันนี้รัตวันจะต้องเป็นคนโดนทาแป้ง
ไอ้เคลียร์ของเคลียร์ของ
แป้งมาแล้วจ้ะ
เดี๋ยวของก่อน
พี่มี่เรียบเคลียร์ของเลย
อันนี้ไม่เกี่ยวนะพี่ไม่ใช่คนเทนะ
อ้าวแค่นี้พอ
พี่นัท แค่นี้พออะไรเยอะขนาดนี้
มารัตวันก้มหน้าให้หน่อย
มาตรงกลาง หนึ่งสองสาม เฮ้ยนะนั่งนั่งนั่งสิกี้
โอเคเดี๋ยวผมเป็นคนปิดเองแล้วกัน สงสารรัตวัน ก็ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Amante ของเรา2คนด้วยนะจ๊ะสำหรับ EP นี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีบ๊ายบายจ้า
โอ้ยแป้ง
แล้ว EP หน้าเราจะเล่นอะไรก็ฝากติดตามมันด้วยนะครับบ๊ายบาย
ถ้าชอบแบบนี้เดี๋ยวจะไปรับพามาเล่นบ่อยๆนะคะ
ไม่ต้องชอบพูดกับกล้องนี้ประจำนะ
เอาไม่รู้อ่ะ ไปไปไปล้างมือลูก
เอ้ย
เอาแม่ไปทอดได้เลยนะชุบแป้งแล้ว
โอ้ย